สวัสดีค่ะ จากร้านเพิ่มสินการช่างนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวงานประตูสแตนเลสบานเลื่อนสลับค่ะ สลับได้ทั้งซ้ายและขวานะคะ พื้นที่แห่งนี้นะคะ เป็นหมู่บ้านสัมมกรอเวนิวรามอินทราเรานี่เองค่ะ บริเวณนี้เป็นชั้นหนึ่งของบ้าน เป็นด้านหน้าบ้านของลูกค้า เดิมทีหน้าบ้านของลูกค้าเป็นประตูกระจกอลูมิเนียมแบบบานเลื่อนสลับ ประตูสแตนเลสกันโจรกันขโมย ก็ต้องเลื่อนได้ตามรูปประตูนะคะ การใช้งานจะเป็นแบบนี้ค่ะ จะมีมือจับให้นะคะ นอกในจะมีหูช้างให้นะคะ ลูกค้าสามารถซื้อกุญแจมาล็อกเสริมได้อีกหนึ่งล็อกนะคะ แบบนี้ ได้ทั้งซ้ายและขวานะคะ ลูกค้าสามารถล็อกได้ในเวลากลางคืนนะคะ ลูกค้าสามารถซื้อมาล็อกเสริมได้นะคะ ล็อกกันไปแบบนี้เลย แน่นๆอย่างนี้เลย ได้ทั้งซ้ายและขวานะคะ ลูกค้าสามารถล็อกเสริมอีกหนึ่งล็อก มีกุญแจบิดตรงนี้เป็นกุญแจโซโรนะคะ ล็อกได้เป็นสแตนเลสแท้นะคะ ล็อกแน่นๆไปแบบนี้เลย งานประตูจำเป็นต้องเลื่อนได้ทั้งซ้ายและขวาตามรูปกระจกนะคะ เผื่อใช้งานในอนาคตนะคะ เลื่อนไปแบบนี้ เลื่อนได้ทั้งซ้ายและขวานะคะ ไปแบบนี้ มุ้งลวดที่ลูกค้าเห็นเป็นสีดำนะคะ จะเป็นมุ้งลวดกันเล็บน้องหมาน้องแมวนะคะ ลูกค้า เป็นมุ้งลวดกันเล็บน้องหมาน้องแมว เผื่อน้องหมาน้องแมวมาขยุ้มมุ้งลวดนะคะ เลื่อนไปแบบนี้ มีอุปกรณ์ล็อกแน่นๆนะคะ แบบนี้เลยได้ทั้งซ้ายและขวานะคะ ในความเป็นจริงเราใช้ได้เพียงละหนึ่งบานตามรูปกระจก แต่การที่ประตูสแตนเลสเลื่อนได้ทั้งซ้ายและขวา เผื่อในอนาคต เราต้องการเปิดเลื่อนด้านใดด้านหนึ่ง หรือมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายเฟอร์นิเจอร์ตามตำแหน่งของบ้านนะคะ เราสามารถไขหรือเลื่อนได้นะคะ ลูกค้าท่านใดมองหางานประตูสแตนเลสดัด ทักไลน์ร้านเพิ่มสินการช่างได้นะคะ ร้านเพิ่มสินการช่างยินดีให้บริการ วันนี้ร้านเพิ่มสินการช่างขอจบการรีวิว งานประตูสแตนเลสดัดลายโป่งบานเลื่อนสลับไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ